เอาละสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่ผม Miremu แล้วนะครับวันนี้อยู่ใน Roblox นะครับกับ map Five Nights TD นะครับวันนี้ก็ มารีวิวนะครับ Mangle นะครับ ตัวนี้ ตัว clan นะครับ ตัวนี้ Nightmare Mangle นะครับตีเป็น AOE นะครับ แล้วก็ เป็น AOE ติดพิษตัวแรกของเกมเลยนะครับ damage อยู่ที่ 1,250 ถึง 1,500 นะครับ เป็นตัวที่วางและ damage แรงมากๆนะครับ ระยะกากไปหน่อยนะครับระยะ 11 ถึง 14 นะครับเป็นตัวที่ระยะแบบกากนะครับใช้ว่ากากได้เลยนะครับ แล้วก็ cooldown นะครับ cooldown ตัวนี้อยู่ที่ 2 ถึง 1.5 วินะครับ มันจะแตกต่างกับ Puppet นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยว PU Puppet มาดู Puppet นะครับ Puppet stat จะอยู่ที่ 400 ถึง 1,200 นะครับ ถ้าอัพตันห่างกันอยู่ที่ 300 damage นะครับ แต่ระยะ Puppet จะดีกว่านะ แต่ก็นอกนั้นก็เท่ากันหมดเลยนะครับ Puppet ก็ระยะดีกว่าประมาณ 6 หน่วยนะครับ ประมาณนี้ 6-7 หน่วยประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่า ผมชอบ Puppet มากกว่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไปเทียบให้ดูนะครับ เอาตัวนี้ออกก่อน ปะวาง ปะวางเลย อันนี้มาแบบ Shadow อ่ะโอเคนะครับ ไปรีวิวกันดีกว่า เราจะไปรีวิวในด่านอะไรกันดี สำหรับเจ้า Nightmare Mangle นะครับ เป็นตัว clan ที่โอกาสออก 0.5% นะครับ ต้องไป สุ่มหาเอานะครับ ไม่สามารถหาเองได้นะครับ บอกตรงๆเลยนะครับ เล่น The Easy Show ไป 0.5% นะครับ แล้วก็ต้องลงแคนบ่อยๆนะครับ แล้วก็ได้กล่องมาก็ต้องมาเปิดนะครับ แต่ว่าตรงนี้ครับ เปิด 3 กล่องออกนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ มันมีป้อม 2 ทาง เดี๋ยวผมจะกันก่อนนะ ขออนุญาตกันก่อนนะครับ เฮ้ย แมปสวยนะครับเนี่ย อุ้ยแม่งไม่ตายวะทำไงดีวะ วางเลยนะครับ อันนี้ ตัวที่ติดพิษนะครับ ตัวเดียวในเกมเลยนะที่ติดพิษ เฮ้ยมึงมันไม่ตาย มันไม่ตาย มันไม่ตาย กู <laughs> อ่ะเดี๋ยววางใหม่นะครับ เดี๋ยววางใหม่รอบหนึ่ง จะบ้า ไม่ตาย เชี่ย ใครว่าน่ะสีง่าย ยากอยู่นะ รอผู้เล่นจอย ทำไมก่อนไป <coughs> เดี๋ยวผมจะวางมุมๆละงั้นอ่ะผมจะวางอยู่มุมๆเลยนะครับ แต่ว่า นี่ผมก็ต้องวางพับเพจก่อนนะมันมีเงิน 20,000 นะครับ มาพับเพจนี่ครับป้อมกูป้อมกู ป้อมกูอยู่ตรงนี้นะครับ วางตรง นี้ กับนี้ มาไป ก็วางตรงนี้กันโอ้ โอ้ โอเค น่าจะรอดอยู่นะนี่ พี่แกแม่งโหดเกินอ่ะตัวเนี้ยขออนุญาตเบาเสียงนะครับ อ่ะ ตามไป 60,000 ละ ถ้าพับเพจโดยปกตินะครับ ผมรีวิวตรงนี้เลยอ่ะผมปิด auto skip แล้ว ไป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 โอเคตรงนี้ ถ้าเจ้า Mangle นะครับ วางได้ถึง3ตัวเลยนะครับตัวนี้ Mangle เจ้า Nightmare Mangle วางได้3ตัวอ้าวกูโดนไอ้เหี้ยกูโดนไล่กูโดนอะไร กดใหม่ รอบที่3 ไอ้เวน ขยันตายซะด้วยไงกูอ๋อ หงุดหงิดนะครับเดี๋ยวผมอัพดีๆกัน ขอไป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  มาไปรอบนึง ต้องชนะเหรอวะ แม่งผมว่ามันอาจจะหลุดป้อมเข้ามานะครับเดี๋ยวผมอัพสกอตด้วยโอเคไหมโอเคไป let's go รอก่อน เริ่มมาวางสกอตเลยกูหมั่นไส้มาดิเชี่ย วางแม่งเลยตรงนี้แหละ อัพแม่งไป อัพแม่งไป บัฟให้แม่งด้วย บัฟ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  ห้ามหลุดนะครับ คือวางกันหลุดนะครับ ได้ปะ เดี๋ยวญาติวางสกอตก่อน ไม่น่ามีตัวหลุดละ อ่ะ ไม่น่ามีตัวหลุดแล้วนะครับโอเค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 มาวาง Mangle นะครับวางได้3ตัวนะครับโอ้ย ชิมโหดไปไหนวะ สกอตลูกหนูลูก หนูเอาสุดเกินลูกจริงๆหนูเอาไม่เผื่อใครเลยลูก อะไรดี เดี๋ยวผมจะวาง Nightmare แล้วนะ อันนี้คือ Nightmare Mangle นะครับ วางมันจะตีเป็น AOE รอบวงนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวเดียวที่ตีติดพิษนะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่ 1,250 เอ้ย 1,200 นะครับ แล้วก็ระยะ 13 กากชิบหายระยะแบบโคตรกากนะครับจริงๆ แต่ว่าติดพิษนะ ดูเห็นปะเห็นปะ เห็นปะ ตอนที่โดนไปจะติดพิษนะครับ สำหรับขั้นแรกนะครับ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 3,000 นะ up ไปที่ 20,000 แล้วก็ขั้นต่อไปที่ 25,000 damage เป็น 3,500 นะครับ เฮ้ย ทำไมอัพขั้นต่อไปแล้ว damage ลดวะ อ้าวโดนเหลี่ยม ผมว่ามัน bug อยู่นะครับ เดี๋ยวมันน่าจะปรับในอนาคตนะครับดูชมดู ปรับ เนี่ยตี 35,000 แล้วนะครับ เอ้ยแต่ตี 3,500 เลยนะตัวนี้ แต่พออัพอีกขั้นหนึ่งระยะเวลาการตีมันลดลงนะครับ แต่ว่า damage มันก็ลดลงด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้ แต่มันติดพิษนะ ดูผมจะให้ดู ดูตัวนี้นะครับ damage 3,000 นะ ให้ดูว่าติดพิษแรงมากๆนะครับ มันไม่ได้ ดูตัวนี้ปั๊บปั๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นปะเห็นปะ เลื่อนรถกันทั่วหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ติดพิษแรงสุดในเกมแล้วมั้งครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นปะเห็นปะ เห็นปะ เห็นอยู่นะท่านผู้ชม อันนี้ max นะครับตีอยู่ที่ 3,000 damage นะครับ เทียบกับ Mangle เทียบกับ Puppet อัพ max ตีที่ 2,400 นะครับ ห่างกันเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าระยะก็ห่างกันเช่นกันนะครับ ถ้าเล่นระยะก็ ยังไงไอ้ Puppet ก็ดีกว่านะครับ ราคาห่างกันลิบลับเลยนะครับ 45,000 นะครับ กับ 28,000 5,000 นี่อัพตัน 90,000 เลยนะครับสำหรับ Mangle นะ ส่วนถ้าใส่ buff ไปมันจะ damage เท่าไหร่นะครับ ไปดูดีกว่า buff จะนี่อยู่ที่ damage 4,650 นะครับ ถ้าใครอยากเล่นในแบบนั้นก็อัพแค่นี้ ปรับ2ขั้นพอ damage อยู่ที่ 5,400 เลยนะ เพราะว่าตัวนี้ อัพ2ขั้นดีกว่านะครับ ต้องอัพเต็มหรอก เพิ่มระยะนิดเดียวเอง เดี๋ยวเราจะมาลองเอามาตบบอสดูดีกว่าครับ ว่า สุดโหดของเราขนาดไหนเชียววะ สุดโหดเขาโหดขนาดไหน บอสแม่งมาบอสเชี่ยมากแม่งมาตรงนู้น กูวางตรงนี้มึงมาตรงนู้นจะบ้า หยุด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  เดี๋ยวพระเพชรจะตบเองนะครับ เอ้ยไม่ใช่พระเพชรให้ Mangle จัดการ ตัวติดพิษที่แรงสุดในเกมตอนนี้จัดการไปเลย ที่จริงตีเป็น AOE นะครับ แต่ว่ามันปรับมันเขียนว่า first ที่จริงมันบั๊กนะครับ ที่จริงมัน AOE อ่ะข้อเสียหลักๆก็วงแม่งใหญ่เกินนะครับ วงมันเกินแม่งใหญ่นะครับ ข้อดีก็ damage แรงนะครับ ตีติดพิษแรงมากๆเลยนะจริงๆ ตายยังไงบอสก็ตายอ้าวโอเค complete เรียบร้อยนะครับ คือตัดเกรดสำหรับ Mangle นะ เป็นตัวที่ damage แรงมากๆนะครับ ตีเร็ว 1.5 วินะครับ ตี 15 วิก็ล่อไป 4,000 ไป 40,000 50,000 อ่ะถ้าตี 15 วินะสำหรับข้อเสียหลักๆก็คือระยะแม่งกังนะครับ ระยะแม่งโคตรกัง <laughs> ข้อเสียเดียวคือระยะกลางนะครับ แล้วก็ข้อเสียที่2นะครับ ตัวมันใหญ่นะครับ เมื่อวางตัวหนึ่งแล้วมันจะสามารถไม่ค่อยแทบจะไม่สามารถวางตัวอื่นได้เลยนะครับ ตัวนี้ ก็คือวางได้ตัวเดียวนะ เพื่อแต่ว่าวงมันก็โอเคอยู่นะ ไม่ใช่วงไอ้ damage อะโอเคอยู่นะ damage กับความเร็ว cooldown มันโอเคอยู่นะแต่ระยะวงมันกาก แล้วก็เหมือนจะ bug ด้วยนะครับ ตอนอัพขั้น2นะ damage แม่งขั้น2แรงกว่าขั้น3ซึ่งอัพแค่ขั้น2ก็น่าจะเล่นได้ดีกว่านะครับ ให้คะแนนอยู่ที่ 3.5 ดาวนะครับ ข้อเสียหลักๆที่ไม่ชอบเลยก็คือระยะที่เล็กชิบหายนะครับ แล้วก็ตัวตอนวางมันใหญ่มาก มันเทอะทะมันบังแบบไอ้เหี้ยมันบังตัวอื่นอะมันวางตัวอื่นยากเข้าใจปะตอนนี้ครับตัวนี้หายากมากๆครับ มีแค่321ตัวในเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเพิ่งผ่านมา2วัน เดี๋ยวสักพักมันก็มีเป็นพันเลยแหละ อ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับผู้ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ลืมบอกพิษ เหมือนจะแรง ก็แรงนะครับ <laughs> เหมือนจะแรงแต่มันก็แรงอยู่ บอกไม่ได้ บอกไม่ถูก มันเน้นแบบตีเรื่อยๆนะไปละ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ผมก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับสำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามใหม่ครับ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย ไม่แชร์